ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาวันนี้นะคะ มาวันนี้นะคะ แดงไปปะ มาวันนี้นะคะ lifestyle by somsa จะมา แบ่งปันค่ะ อันนี้คือแขนส่วนมากจะขาดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ขาดตรงแขนเนี่ยค่ะ เวลาพวกผู้ชายทำงานแล้วนะคะ แบบว่าช่วงมือเนี่ยจะแขนก็จะลุ่ยไปค่ะ แต่ทีนี้ ตัวเสื้อยังดีอยู่นะคะ ยังไม่ขาดยังไม่ชำรุด ทีนี้เราก็เลยจะมาทำแขนเสื้อเพื่อจะไป ต่อให้ DIY อะค่ะ ให้คนที่เขาใช้เอาไปทำงานนะคะ ที่จริงเสื้อก็ ซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้มันเป็นของบริษัทอะค่ะ ทีนี้มันเป็นเสื้อโลโก้เนาะเขาก็เลย เอามาเพื่อใช้งานได้อีกอะค่ะมา DIY คือ แขนเสื้ออาจจะขาดวิ่นไปแล้ว แต่ทีนี้ตัวเสื้อยังดีอยู่ เพราะว่า ต้องทำงานที่เกี่ยวกับใช้ข้อศอกอะไรตรงเนี้ยมันจะยุ่ยเลย ทีนี้ปะก็ไม่คุ้มอะค่ะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็น อันนี้ให้เลยเป็น ไอเนี้ยเป็นแขนใหม่ให้เลยอะค่ะ แต่สีเพี้ยนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาเสียดายตัวเสื้อกับโลโก้ของบริษัทนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาทำให้ดูนะคะ พามาต่อนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ เราทำแขนมาแล้วนะคะ ทีนี้ช่างซ่าจะพามาต่อ จะพา DIY คือมันทำได้นะคะ คุณแม่บ้าน ถ้าแบบว่า ตัวเสื้อยังดีอยู่ เราก็ไปทำแขนมาให้ช่างไปทำแขนมาให้ใหม่ เพื่อมาต่อใส่แขนเสื้อคุณนะคะ ถ้าเสื้อที่เป็นเสื้อโปรดนะคะ อันนี้ที่ช่างซ่าทำก็คือเสื้อของพนักงานค่ะ เพราะว่าเขาต้องการใช้โลโก้ค่ะ ก็เลยจะต้องเอามา DIY ทำให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาแขนเสื้อมาทาบดูนะคะ เนี่ยให้เราไปทำ เนี่ย ซ้ายอยู่ซ้าย ข้างหลังอยู่ข้างหลังนะคะ ทีนี้ให้เรารู้ว่าข้างหลังอยู่ตรงไหน มันมีแขนซ้ายแขนขวาค่ะ เนี่ยค่ะ มันมีแขนซ้ายแขนขวานะคะ นี่ไง อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังให้สังเกตตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะอยู่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะพามาเปลี่ยนแขนเสื้อใหม่ให้ คนงานนะคะ ให้ พนักงานนะคะ ขอโทษค่ะ ปลั๊กไฟไม่ นี่ค่ะ หลังเป็นหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ วิธี DIY ผ้า ที่ยังต้องใช้ประโยชน์อยู่อีกได้อีกนะคะ แล้วก็มาทำแขนใส่นะคะ สีจะเพี้ยนกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ต้องตกลงกับเจ้าของผ้านะคะ ว่าถ้าสีเพี้ยนได้ไหมอะไรเงี้ยด้วยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็นำไปโพ้งริมนะคะ ที่เราตัดต่อเนี่ย แล้วก็มาข้างนี้ ซ้ายไปซ้ายนะคะ ข้างหน้าไปข้างหน้าค่ะ ต่อแขนเสื้อใหม่ DIY ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปโพ้งริม เดี๋ยวไปโพ้งริมนะคะ พอไปโพ้งริมเสร็จเราก็มาทำแบบนี้นะคะ ที่เราต่อเราต้องไปโพ้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เราก็จะมาทำอย่างนี้ค่ะ ประกอบผ้าคืน เนี่ยค่ะ คืนรูปเดิมนะคะ หลังจากที่เราไปโพ้งแล้วนะ ช่างซ่าไม่ได้ ไปถ่ายรูปตอนโพ้งให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสื้อ บึ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปโค้งริมนะคะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ โค้งริม เนี่ยค่ะ พอต่อเสร็จไปโค้งริมตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเย็บตรงนี้ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ หลังจากต่อแล้วก็มาเย็บตัวแขนเข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ต้องไปโพ้งริมนะคะ อันนี้ย้ำนะคะ เนี่ยโพ้งแบบนี้ค่ะ ตรงขอบมันน่ะ เนี่ยถ้ายาวไปเนี่ย เดี๋ยวช่างซ่าก็ไปโพ้งค่ะ อันนี้ต้องไปโพ้งแบบนี้ค่ะ โพ้งริม เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ ถ้ามีล้มตะเข็บเนี่ยเห็นไหมคะ รอยเดิมเราก็ล้มตะเข็บให้เขานะคะ ให้เนียบนะคะ เนี่ยเห็นไหมรอยที่ช่างซ่าแกะเนี่ย พอช่างซ่าโพ้งเสร็จช่างซ่าจะต้องมา ล้มตะเข็บตามนี้นะคะ และตรงนี้ก็เจาะรังดุมแล้วก็ใส่กระดุมให้เขาค่ะ เนี่ย เจาะรังดุมติดกระดุมให้เขาค่ะ เนี่ย นะคะ ขั้นตอนเสร็จสรรพแล้วนะคะ นี่ค่ะคำว่า DIY ให้ ผ้าที่แบบว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะไปเจาะรังดุมแล้วก็ติดกระดุมให้เขาค่ะ อันนี้คือเสร็จ ว่ามาแนะนำว่าถ้าตัวเสื้อดีอยู่ให้แนะนำทำอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเสื้อตัวโปรดหรือโลโก้บริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ใส่ทำงานเข้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปโพ้งริม เย็บตะเข็บคืนให้ตรงที่รอยต่อช่วงเนี้ย ให้เหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ไปเจาะรังดุมตรงปลายแขนก็คือเสร็จค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะได้เสื้อดีๆของลูกค้านะคะ เห็นไหม คือมันเป็นโลโก้บริษัทเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้คนละสีหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาใช้โลโก้เข้าทำงาน เนี่ยค่ะ เราก็เหมือนกับได้เสื้อใหม่ให้พนักงานนะคะ เนี่ย อันนี้ของเก่าของเขามันชำรุดแล้วข้างนึงค่ะ ข้างนึงแย่มาก แต่ว่า ไหนๆได้เปลี่ยนข้างนึงก็ข้างนึงก็ต้องเอาออกอะค่ะ แล้วก็ไปเจาะรังดุมให้เขาอย่างนี้ค่ะ ก็คือเสร็จนะคะ แล้วก็ข้างไอ้ตรงนี้ต้องไปโพ้งให้เขาด้วยนะคะ โพ้งแล้วก็มาเย็บทับล้มตะเข็บตามรอยเดิมอะค่ะ อันนี้คือขั้นตอนเสร็จสรรพแต่วิธี DIY ลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะเจาะรังดุม แล้วก็โค้งริม แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงข้างนี้ข้างล่างรักแร้เนี่ยค่ะ คือย้ำให้ได้ตะเข็บเดิมอะค่ะ แต่อันนี้เอามารูปร่างคร่าวๆมาให้ว่าดัดแปลง DIY ได้อย่างนี้ได้นะคะ นี่แหละค่ะ See you next to see you next clip DIY อีกสไตล์หนึ่งของช่างซ่านะคะ ให้พนักงานค่ะ ขอบคุณค่ะ See you next to see you next clip นะคะ